เติมเงินเข้า G Wallet แอปเป๋าตังง่ายๆทำไงไปชมกันครับ ขั้นตอนแรกง่ายๆนะครับ เข้าแอปเป๋าตังของเราครับ ใส่รหัสของเราครับผม นี่ครับตัวแรกครับผม G Wallet ครับเข้าไปหน้าแรกเลยครับ นี่ผมก็จะเติมตังนะครับ ปุ่มเขียวๆตัวบวกเลยครับ เติม G Wallet วิธีเติมเงินผ่านธนาคารนะครับ ผมใช้กรุงไทยครับ อันทัดแรกเลยครับแอป ของกรุงไทยเลยครับ ก็จะมี ตัวเลขนี้นะครับข้างบนครับ ตัวเลขตัวคนไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็จะคัดลอกครับ คัดลอกสำเร็จครับ แล้วก็ออกไปหน้านี้ได้เลยครับ เข้าไปแอปกรุงไทยครับ เติมเงินนะครับ โอนแล้วก็คำว่าเติมเงินครับ ตัวที่2ครับ ใส่รหัสของเราครับ เติมเงินยอดนิยมนะครับ ยอดนิยมตรงข้างล่างเลยครับ ตัวที่2ครับผม เติมเงิน G Wallet ครับ เห็นไหมครับ นี่ก็ให้ใส่รหัส 15 หลักที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ กดวางได้เลย แล้วก็ใส่จำนวนที่เราจะเติมเข้าไปครับ 150 บาท ผมก็ใส่ครับ นี่นะครับก็จะขึ้นชื่อของเราเช็คให้ดูให้ดีนะครับ เสร็จแล้วก็กดยืนยันได้เลยครับ เสร็จสิ้นครับ เรียบร้อยแล้วก็ออกไป ตรงแอปเป๋าตังของเราได้เลย ครับมาแล้วครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้เลย นี่ครับ สแกนได้เลยครับ ง่ายๆครับ ขอบคุณครับที่ดูคลิปนี้จนจบครับผม